อาจารย์อาจารย์ผมมาทวงเรื่องแรงม้าครับอาจารย์
โอเค สักครู่ โอเค ที่เราค้างกันไว้เรื่องแรงม้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่ามันมีความสำคัญยังไงกับ การเลือกซื้อรถยนต์หรือว่าการใช้งาน แรงม้ามีความสำคัญมากครับ ยิ่งรถมีแรงม้ามาก หรือมีกำลังมากเนี่ย จะประหยัดเชื้อเพลิง คุณเชื่อไหม
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์สักครู่นะครับ
งงง เราจะงงว่า เอ๊ะ รถเขาบอกว่ารถยิ่งแรงยิ่งกินน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมก็ จริงส่วนหนึ่งครับ การที่เราพัฒนาเครื่องยนต์การที่เราทำแรงม้าให้มีมากขึ้น จริงๆแล้วเพื่อการประหยัดเชื้อเพลิง เป็นการเพื่อประหยัดพลังงาน ยิ่งได้แรงม้าเท่าไหร่ เราก็จะใช้การชดเชยน้ำมันลงไปน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เรามีแรงม้าเพิ่มขึ้น หรือมีแรงม้ามาก เราจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ
อืมครับ
ก็ถามว่ามีความสำคัญไหมมีความสำคัญมาก
แล้วมีข้อเสียไหมครับอาจารย์
ก็แน่นอนการพัฒนาอะไรการที่จะทำอะไร สมมติว่าเครื่องยนต์จากโรงงานมาให้เรามาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า การที่เราจะทำให้มันมีกำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยมีข้อเสียไหมแน่ๆเราเสียตังค์เราอาจจะ reflash จากกล่องเดิมหรือ remap จากกล่องเดิมให้มันเหมาะสมกับออกเทนในบ้านเรา ให้มันเหมาะสมกับพลังงานที่ได้ในน้ำมันแต่ละชนิดของบ้านเรา เมื่อมันเหมาะสมแล้วมันได้แรงม้าขึ้นมา แต่สิ่งที่คุณเสียคือคุณเสียตังค์แต่สิ่งที่คุณได้รับมาคือกำลังเพิ่มขึ้นประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น แต่อันนี้ก็ต้องระวังอีกว่าคนทำให้คุณ tuner ที่จูนให้คุณเขาคำนึงถึงเรื่องนี้หรือเปล่าคำนึงถึงเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองไหมหรือว่าเอาแค่แรงอย่างเดียว ถ้าเอาแค่แรงอย่างเดียวไม่คำนึงถึงการสิ้นเปลือง มันก็กินน้ำมันต้องอยู่ที่ tuner เลยครับ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์ ติดตามสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถยนต์จากน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึได้ในช่อง Apollo Thailand Channel สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ตุ๋ยขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ